เบญจมหาราช ปีพุทธศักราช 2555 นะครับ เป็นปีการศึกษา ไม่ใช่ปี <laughs> ปัจจุบันนี้นะครับ ถือว่าเป็นปีจัด งานขึ้น
ขอขอบพระคุณท่านรองผู้อำนวยการเป็นอย่างสูงที่สละเวลาให้เกียรติมาเป็นประธานเพื่อเปิดงานการงานอาชีพแฝงงานครั้งนี้ ดังนี้ ข้อที่หนึ่งเพื่อช่วยพัฒนาให้ผู้เรียน มีความรู้ ความเข้าใจ มีทักษะพื้นฐานที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต และรู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงงาน สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างพอเพียงและมีความสุข มีคุณธรรมและมีจิตสาธารณะ ในการจัดงานครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากคุณครูในกลุ่มสาระการงานอาชีพและแก่ครูและนักเรียนในลำดับต่อไปครับผม
ท่าน หัวหน้ากลุ่มสาระ การงานอาชีพ และเทคโนโลยี คณะกรรมการ ดำเนินงานจัดงานการงานอาชีพแฟร์ 55 ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ก็ยินดีนะครับที่ ได้มีโอกาสมา เป็นประธานเปิดงานการงานอาชีพแฟร์ในวันนี้ จริงๆแล้วอันนี้เป็นผลพวง ของการจัดการศึกษาอย่างหนึ่ง เพราะว่าตอนที่เราจัดการเรียนรู้ในชั้นเรียนก็ดีหรือกิจกรรมส่งเสริมทั้งหลายก็ดีเนี่ย ก็มีความมุ่งมั่นที่จะให้ ลูกๆหรือนักเรียนนั้น ประการที่หนึ่งคือ อยากให้มีองค์ความรู้ทั้งหลาย ในเรื่องของ การงานการอาชีพทั้งหลายนะครับ ที่จะนำไปใช้ นี่ก็ใช้ทั้งในเรื่องที่จะเป็นประโยชน์ในการเล่าเรียนต่อไปในอนาคต แล้วก็ ใช้ในเรื่องของการทำมาหากินของการประกอบอาชีพซึ่งก็มีความเป็นไปได้ สูงอยู่แล้วเนี่ยมาแสดงออก ก็เป็นการส่งต้องดำเนินการและต้องส่งเสริม นักเรียนให้ถึงที่สุดส่วนเรื่องการประกอบอาชีพก็เป็นอนาคตภายภาคหน้าซึ่งเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเนี่ยมันจะรวบรวมเอาไปใช้ประโยชน์ได้ในที่สุดก็ต้องขอขอบคุณ ทางคุณครูทุกท่าน นะครับถือว่าเป็นวันที่ดีนะวันที่ 14 กุมภาพันธ์ก็ถือเป็นวาเลนไทน์เป็นวันแห่งความรักทั้งหลายทั้งปวง ก็ขออำนวยเขาได้นะครับก็ขอให้มีความสุขความเจริญตลอดไป ขอขอบคุณคณะ
นะครับนักเรียนที่เข้าแถวต้อนรับประธานอาชีพต่างๆอาจารย์ วันนี้
ผมคือนาย ม3 เรื่อง จุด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 นะครับ ม3 5
คุณครูอลงกรณ์ทองนอก คุณครู คุณครู นะ ดิษยามิตรและคุณครูประเสริฐเป็นผู้ประเมิน วันนี้ก็มีการถ่ายทอดสดทั่วประเทศนะครับ ช่องเจ็ดสีนะครับมาถ่ายทำ
ใกล้ๆกัน เอาถ้ามีกรงต้องเอากรงออกมา เอาแขนกรงให้สายตั้งเอา มีกี่ตัว ให้เขาได้ชม
ให้โอวาทในการทำ